แค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับผมก็เป็นการสนับสนุนช่องในอีกรูปแบบหนึ่งแบบที่ไม่เสียตังค์ได้นะครับเชิญรับชมต่อได้เลยครับขอบคุณครับ เอาละฮึบฮึบคงไม่มีคนอยู่แถวนี้สินะหน้าต่างสุ่ม สุ่มจับสัตว์วิเศษสุ่มหนึ่งครั้งห้าสิบ อาร์ พี จัดไปเด้เฮ้โอ้เวทมนต์วงแหวนนี่มันเล็กจังแถมเสียงยังน่ารำคาญอีก โพดองอะเด โพดองเอ่อชิสงสัยจะเกลือว่ะอะเดโพดองโพดอง อะไรนะไม่เกลืองั้นเหรอจะบอกว่านายทำได้หลายอย่างว่างั้นเช่นอะไรยิงกระสุนลูกโอ๊กเหรอของแบบนั้นฉันไม่อยากได้หรอกนะโพดองไม่ใช่งั้นเหรออ่ะไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิว่านายทำอะไรได้บ้าง แหละอีสกปรกคู่มือใช้งานของโพดองงั้นเหรอโพดองเป็นหนูแฮมสเตอร์ที่น่ารักโพดองกรุณาดูแลมันด้วยความรักด้วยล่ะให้โพดองกินเมล็ดทานตะวันแล้วจะแปลงร่างได้งั้นเหรอเมล็ดทานตะวันสีแดงโพดองจะขยายใหญ่ขึ้นเป็นเวลาสิบสองชั่วโมงเมล็ดทานตะวันสีน้ำเงินโพดองจะตัวเล็กลงใช้ก่อนที่เมล็ดทานตะวันสีแดงจะหมดฤทธิ์ฮะเมล็ดทานตะวันสองสีหนึ่งเซตราคาหนึ่ง อาร์ พี งั้นเหรอแล้วนี่นายขยายใหญ่ได้แค่ไหนเนี่ยเท่ามนุษย์ไหม โพดองจะให้ลองดูงั้นเหรอเอ่อเหมือนว่าหนูแฮมสเตอร์จะขุดเก่งใช้ได้นี่ถ้าตัวใหญ่เท่ามนุษย์แล้วก็ก็คงพอใช้ได้ละมั้งงอมงอมงอมเอ๊ะ อู้อ่ะอ๋อโอ๊ยเฮ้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 ยนี่มันสูงเกือบห้าเมตรได้เลยมั้งเนี่ยไม่สิหรืออาจจะสิบเมตรเลยก็ได้ <laughs> ยังจะมาหัวเราะเยาะอีก skill ของโพดองขุดเลเวลหนึ่งโพดอง skill ของโพดองกลบดินเลเวลหนึ่งโพดอง skill ของโพดองแก้มป่องเลเวลหนึ่ง แหวะอะดิเจ๋งเป้งไปเลยทีนี้ก็แก้ปัญหาเรื่องเครื่องจักรหนักได้แล้วแต่ถ้าฉันโชว์ของสุดเจ๋งแบบนี้คนอื่นต้องสงสัยแน่ๆสงสัยต้องพกหนังสืออัญเชิญติดตัวไว้ซะละถ้าโดนถามก็บอกว่าอู้สงสัยว่าฉันคงจะเป็นอัจฉริยะในการอัญเชิญนะเนี่ย <laughs> ฉันนี่ฉลาดจริงงั้นต่อไปต้องแก้ปัญหาเรื่องคนงานสำหรับงานก่อสร้างครั้งใหญ่ พูดตามฉันนะความปลอดภัยสำคัญที่สุดเอ๊ะความปลอดภัยสำคัญที่สุดเหรอครับ กองทหารของอาณาจักรบารอนฟอนเทล่าสามสิบนายเออกูจะบ้าตายสมกับที่เป็นทหารไม่ทำงานเอาแต่กินเงินเดือนไปวันๆจริงโว้ยบารอนมีหนี้เยอะขนาดนี้ทำไมไม่ไล่ไล่ออกไปซะให้สิ้นเรื่องวะ ก็ยังดีที่ไม่ต้องจ่ายค่าคนงานเพิ่ม อย่างน้อยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องแรงงานแล้วนะเอาล่ะฟังให้ดี พวกนายเป็นทหารที่ที่พวกนายควรอยู่คือกองทัพหัวใจหลักของทหารคืออะไรมันคือการปฏิบัติงานใช่ไหม ตอนจะอยู่กองทัพต้องขุดดินตัดหญ้า มากกว่าฝึกซ้อมสิเอาล่ะเห็นกองดินที่อยู่ตรงนั้นไหมนั่นเป็นดินที่ฉันขุดมาทั้งคืนเลยนะอันที่จริงฉันให้โพดองขุดมาแค่สามสิบนาทีอะอย่างแรกเลยเราจะทำการฟื้นฟูที่ดินเพื่อทำการก่อสร้างก่อนมันคือโครงการสร้างห้องทำความร้อนเพื่อชาวบ้านก่อนอื่นพวกนายจะต้องย้ายดินพวกนี้ไปที่ไซต์ก่อสร้างบู เฮ้ย ก็คิดไว้แล้วแหละว่าพวกเขาต้องตอบแบบนี้ อีกอย่าง คุณชายลอยครับ คุณสั่งให้กองกำลังของผมมาทำอะไรอยู่ครับเนี่ย อัศวินอาวุโสของอาณาจักรบารอนฟอนเทล่า นอยมัน <laughs> คิดไว้แล้วว่าไอ้หมอนี่ต้องมา มีอัศวินอยู่สามคนในอาณาจักรนี้ ก็คือนอยมัน แล้วก็บาเยิร์นที่อยู่ใต้การปกครองของเขา แล้วอีกคนตัวเอกของนิยายเรื่องนี้ ฮาเวียร์อัสลาฮาน ตอนต้นของเรื่อง บาเยิร์นและฮาเวียร์เป็นคนที่จงรักภักดีต่ออาณาจักร จนถึงตอนที่อาณาจักรล่มสลาย ส่วนไอ้หมอนี่น่ะเหรอ แม่งเผ่นแนบทิ้งบารอนเป็นคนแรกเลย เพราะไอ้นอยมันนี่แหละที่ขายข้อมูลของบารอนให้กับนักต้มตุ๋น มันเป็นคนที่ทำให้บารอนต้องมีหนี้ท่วมหัว ชิ ไม่สบอารมณ์เลยวะไอ้คนแบบนี้มันเป็นอัศวินอาวุโสได้ไงวะเนี่ย แล้วคุณคิดว่าพวกเรากำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับ อัศวินนอยมัน ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าคุณชายจะบังคับให้ทหารมาทำเรื่องสกปรกพวกนี้ ในฐานะของหัวหน้าอัศวินผมยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้ครับ เฮ้ยไร้สาระชิบหาย ฉันก็แค่กำลังจะหาเงินมาใช้หนี้นะเว้ย แต่ผมได้รับอนุญาตจากบารอนแล้วนะครับ ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าคุณชายใช้วิธีอะไรหลอกล่อท่านบารอน แต่ให้ผมเดาจากการกระทำในอดีตที่ผ่านมาของคุณชาย ผมเดาว่าคุณคงกำลังจะใช้กองทัพเพื่อจุดประสงค์ส่วนตัวสินะครับ หรือผมคิดผิด อืม เฮ้อ ก็ไม่ผิดนะ นายพูดถูกเลยแหละ แต่มันเจ็บจี๊ดเลยแฮะ ดูนั่นสิ แค่นี้ก็น็อตหลุดซะละ ถ้าได้เล่นเกมแนว โมบ้า แล้วก็มีหวังได้หัวร้อนแน่ๆ ถ้าอย่างนั้น ลองไอ้นี่หน่อยเป็นไง เอ๊ะฮิ ไอเด็กเวรนี่ แกกล้าดียังไงมาดูหมิ่นเกียรติของอัศวินวะ ลูกบารอนยาจกเอ้ย ฮะ เมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะ นายอยากท้าประลองแบบเดิมพันด้วยยศงั้นเหรอ ก็เอาสิ มาดวลกัน หีวอนหาเรื่องแล้วนะไอเด็กเป็ด